วัดหน้าพระเมรุพระนครศรีอยุธยาครับ คนมาทำบุญกันเยอะเลย จุดธูป แล้วก็ไหว้พระตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็มาขอขมากรรมครับ หน้าโบสถ์ โอ้
แล้วเขาขมากรรมกันธูป16 ดอกเนี่ยคุยกับเทวดาเนี่ย
ครับ
พ่อพระนารายณ์
อ๋อบอกว่าเทวดา26 องค์เนี่ยนะครับพระนารายณ์ ทรงครุฑโอ้โหผมเพิ่งเคยเห็นชัดๆเนี่ย ภายในโบสถ์วัดหน้าพระเมรุครับไปดูพระพุทธรูปกันลูกข้างในเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะ นี่ องค์ใหญ่ใช่ข้างหลังลูกเดี๋ยวเราจะมาปิดทองตรงนี้นะ
เหล่าประการ และมารทั้งหลาย
เห็นไหมนุ่น
ขอให้ข้าพเจ้า
เขาสวดมนต์อยู่เห็นไหม
เขาสวดมนต์อะไร
ครอบครัวของข้าพเจ้า
สวดมนต์ทำบุญไง
มีอายุวันโนสุขังพลังสิ่งที่โยมปรารถนาสิ่งที่โยมตั้งใจไว้ในวันนี้ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จทุกประการโชคดีมีความสุขกันครับ
ได้ทองติดมาเมื่อกี้ไหว้พระแล้วมีทองติดมือมาซะงั้นเลย ลุงบอกว่าประตูนี้เป็นประตูทางเข้านะเข้าได้อย่างเดียวถ้าออกไปเดี๋ยวเขาปัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปด้วยเพราะเขาจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายจากหน้าประตูนี้นะครับควรออกประตูนู้น
ครบก็ดีลูก
นี่ประตูลืมคล้องนู่น เกือบแล้ว อันนี้ประตูต้องออกประตูนี้นะถูกต้อง
นี่ลูกยันอยู่
คุณลุงบอกว่ามียันอยู่ คือยันอะไรนะครับ
อันนี้มหาจักรพรรดิลูกสี่
อ๋อนี่ยันมหาจักรพรรดิสีดำนะ
ข้างนู้นสี่เหลี่ยมแปดเหลี่ยมโสรถใหญ่ต้องดูคนโดนคุณใสโดนอะไรมาเข้า
ผม เหรอถ้าเข้าโสรถแปดเหลี่ยมเนี่ยนะ
ไม่ได้วิ่งอ้วกไม่รู้กี่รอบไอ้เขาว่า
โสรถแปดเหลี่ยม
ไปอ้วกข้างล่างแล้วก็เอาที่ธูปหลวงพ่อกบ
ปัดเป่าสิ่งไม่ดี
ถึงจะเข้าได้
อ๋อ อ๋อถ้าคนโดนของมานะเข้าไม่ได้เลยโดนคุณไสย
คุณใสลมเพลมพัดปีชงอะไรก็เขามาอธิษฐานประตูเนี่ยลูกลอยดำๆสองข้างนะ
อ๋อ
แล้วก็อธิษฐานปัดเคราะห์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยปัดคุณไสยปัดปีชง
ก่อนเข้าอะครับ อ๋อ อ๋อ เนี่ยยันโสรถแล้วเขาก็จะมา เอามือจับประตูสองข้างไว้ก่อนเข้า
จะมีพ่อพระนารายณ์ปกปักรักษาอยู่ไง
ประตูเทพเนี่ยนะครับ
เห็นเด็ดดัดไหมจะเป็นรูปพ่อพระนารายณ์
อ๋อเป็นพระนารายณ์ครับเห็นแล้วครับ
เลยแผ่นสูงอยู่เลย
พระนารายณ์ทรงสุบรรณเนี่ยนะครับ
นารายณ์ทรงครุฑ
นารายณ์ทรงครุฑ
ยึดหน้าเหยียบพระราหูเทวดาล้อม 26 องค์
อ๋อ โอ้ เป็นนารายณ์ทรงครุฑ
หมอละหมอกิจมดดำอะไรก็แผ่นเนี้ยลูก
ครับครับ
สมเด็จเจ้าคุณธงชัยยำบวงสรวงทุกปีอ่ะ
อ๋อเจ้าคุณธงชัย
วัดไตรมิตร
ไตรมิตรอ๋อครับ
เขาจะเข็นเต็นท์นี่ออก
หลังจากที่เราเข้าโบสถ์วัดหน้าพระเมรุเสร็จแล้วนะ เรียกว่าวิหารหลวงนะเดี๋ยวจะไปวิหารพระคันธราราชเป็นวิหารมหาอุดวิหารหนึ่ง อยู่ด้านหลังของวิหารหลวง ตอนนี้ก็มาหน้าวิหารหลวงพ่อคันธราราชนะ
พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอิติปิโสปีเสียเสียอิเสียเสียพัฒนาเมอิอิหนึ่งนามารับคนนั้นชาติที่ให้บทโชคบทโชคเร่นคิดทำการทำใด ขอให้สำเร็จรุ่งเรืองสมปรารถนาเงินทองไหลตลอดกาลนานเทินเอา ไม่ใช่นะ
ทำบุญแล้ว ไหนดูประตู
พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอิติปิโสปีเสียเสีย
ไม้ แกะสลัก สองข้างเลยนะครับ
เออินามาระคุณนันทาริเตปินันทา โรคเร่นคิดทำการได้ขอให้รุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาตลอดกาลเทิน
หลวงตาเขาให้สายสิญจน์มาครับ
ได้กันสามคนเลย
ได้กัน3 คนเลยตอนนี้มาม้าผูกให้อยู่ ทองได้ทองเยอะเลยสายสิญจน์
เต็มเลย
ไปแล้วครับ ทองคนละอัน ไป เดินทางต่อไปวัดไหนอีกไหมเนี่ยวันนี้วัดเดียวพอ
นะ
วัดเดียวพอบ่าย 2แล้ว